มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาดามเปิ้ล ประภาภรณ์ เชยวัดเกาะ สาวสวยมากความสามารถอดีตผู้สมัครสส มาดามเปิ้ลหรือประภาภรณ์ เชยวัดเกาะ หญิงเก่งสุดสวยแห่งจังหวัดสุโขทัย มาดามเปิ้ลมีชื่อเสียงจากการที่เป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหมายเลข 9 ลงสมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสุโขทัยเขต1 ปัจจุบันยังดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดสุโขทัย มาดามเปิ้ลยังเป็นภรรยาของนักการเมืองดัง เคยทำงานมากมายเพื่อที่จะพัฒนาจังหวัดสุโขทัย อาทิเช่น ประธานหอการค้าจังหวัดสุโขทัย รองประธานหอการค้าจังหวัดสุโขทัย เลขาธิการหอการค้าจังหวัดสุโขทัย เป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหมายเลข 9 ลงสมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสุโขทัยเขต1 มาดามเปิ้ลสวยน่ารักเก่งครบสูตรหุ่นดีมากแซ่บสุดๆเลยค่ะ มาดามเปิ้ลยังเคยเป็นผู้จัดซีรีส์เรื่อง Be My Boy รักแล้วไงหยุดไม่ได้แล้วล่ะ จากนวนิยายวัยรุ่นสุดฮิตมาเป็นซีรีส์ ออกอากาศสถานีวิทยุกองทัพบกช่อง 5 ออกอากาศวันแรกศุกร์ที่ 2 มีนาคม 2561 สำหรับประวัติของเปิ้ลประภาภรณ์ชื่อจริงประภาภรณ์เชยวัดเกาะ ชื่อเล่นว่าเปิ้ล เกิดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พศ 2521 อายุ 45 ปี สถานะครอบครัวมีบุตร 3 คน ตำแหน่งที่ผ่านมา ประธานหอการค้าจังหวัดสุโขทัย รองประธานหอการค้าจังหวัดสุโขทัย ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหมายเลข 9 ลงสมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสุโขทัยเขต1 เลขาธิการหอการค้าจังหวัดสุโขทัย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ